ไอ้ยอนถ้ามึงไม่อยากให้ลูกมึงตายมึงเอาเงินมาให้กูเท่าไหร่นะสามแสนสามแสนไม่งั้นลูกมึงตายไม่เชื่อม,มึงดูพูดกับแม่มึงเลยแม่คะต้องให้ลูกหนักสามแสนเลยไหมคะเอาแบงค์เยอะๆยอะเอาแบงค์เยอะๆทไมเอาแล้วๆเอาเยอะๆเอาเพียบเพียงให้มาลุหางหลานได้หมดเกลี้ยงเลยนะเออแล้วมึงลองแต่กูอยากจะให้โอกาสลูกมึง กูจะไม่ฆ่าลูกมึงก็ได้ถ้าลูกมึงพูดคำว่าชอช้างได้กูจะปล่อยมันไปพูดได้ชอช้างชอช้างอ่าวมึงพูดไม่ถูกมึงตายชอช้างไม่ใช่ชอช้างเว้ยพูดไหมช่อช้างไม่ใช่ชอช้าง่อช้างชอช้างชอช้างเผิดชอช้างพูดเยอะๆนะ เลอะเลอะละละพ่อมึงแบงพันเยอะเยอะแบงพันเลอะเลอะแบงพันเลอะละกูไม่เอาลูกมึงตายย้อยมึงจะไม่ได้เห็นหน้าลูกมึงตายไปแล้วจะฆ่าลูกมึงลูกขอโทษอขาขาดที่หนูกครั้งสุดท้ายเอาเอาหัวผนะู้มาดึงสองสามอ่าไม่ใช่ตาย